ดีครับท่านผู้ชม ทางบ้านนะครับ ผมนามชวลิตทรงวัฒนานะครับ ร้านเจนาเชยจังหวัดจันทบุรีหรือร้านเจเจนจันนะครับที่ ขาย ผลิตภัณฑ์พลอยจันแท้ ที่ทาง YouTube ทาง Google หรือว่าทาง Facebook นะครับ ผมก็ได้ มีช่องทางด้วยโอกาส ด้วย ทาง บริษัท ห้างร้านที่ทำ สื่อสารนะครับให้เราได้ ลองใช้ และเปิดโอกาสให้ ทาง ภาคประชาชนได้ลองขาย ของดูนะครับ เราก็ลองใช้มาระยะหนึ่งก็เป็น ที่ประจักษ์แล้วว่าการค้าขายของทางออนไลน์ก็เริ่มนิยมกัน มากขึ้นนะครับผมก็ได้ลองใช้แล้วก็ได้ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งก็อยากจะแนะนำ ท่านผู้ชมทางบ้านว่าเราลองมาค้าขายของทางโลกออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตดูสิครับว่า เราจะ ขายได้ระดับไหนนะครับอยู่ที่ความตั้งใจนะครับเมื่อ สังคมให้โอกาสเราแล้วเราก็ลองดูนะครับ ว่าเราจะค้าขายทาง โลกออนไลน์ขายทางสื่อสารเนี่ยจะขายยังไง ที่การจะขายของทางโลกออนไลน์หรือทางอินเทอร์เน็ตขั้นแรกก็คือ1ต้องมีสินค้าที่มีคุณภาพนะครับว่าเราจะขายอะไร2ต้องดูการตลาดว่าตลาดที่เราจะค้าขายเนี่ย กลุ่มไหนประเทศไหนทางโลกออนไลน์เราก็ลองเจาะไป ทั่วนะครับ3ก็มีความตั้งใจ มีความจริงใจที่จะทำนะครับมีความจริงใจที่จะทำ4ก็ต้องมีความซื่อสัตย์ต่องานที่เราทำต่อลูกค้าต่อสินค้านะครับมีความซื่อสัตย์ ที่จะทำมีความรับผิดชอบไม่ใช่ใช้ของเทียมหรือมาหลอกลวงชาวบ้านเราก็จะอยู่ได้ไม่นานนะครับก็จะทำให้เราหมดหนทางการทำมาหากินนะครับ ข้อที่5ก็ต้องมีการ ทำประโยชน์ให้กับสังคมเมื่อเราขายของได้ หรือมีรายได้ จากการค้าขายเราต้องทำ ประโยชน์ให้กับสังคมกิจกรรมสังคมอย่างผมนี่ก็ทำด้านเผยแพร่ธรรมะ ด้านต่างๆคนมีทุกข์กายทุกข์ใจ เราก็ออกไป ให้ความรู้ ให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษา การค้าขายก็ต้องมีการสร้างบุญสร้างกุศลด้วยนะครับถึงจะทำให้เรามีบารมีมีบุญที่จะทำให้เราประกอบธุรกิจการค้าขายได้ระยะนานๆนะครับ ถ้าไม่มีบุญมีความเก่งมีสินค้าดี แต่ไม่มีบุญก็ไปไม่รอดเขาบอกเก่งบวกเฮงเก่งด้วยมีสินค้าดีด้วยชำนาญในเรื่องผลิตภัณฑ์ด้วยแต่เฮงก็คือต้องมีการสร้างบุญบุญเก่าเราไม่รู้มีมากเท่าไหร่ เราก็สร้างบุญใหม่ก็คือทำงานให้กับสังคมตอบแทนสังคมเพราะว่าเราได้มาก็ด้วยความสนับสนุนจากพี่น้องชาวบ้านจากสังคมนะครับที่เราอยู่ได้ก็พี่น้องๆได้ร่วมกันสนับสนุนสินค้าเราก็ต้องให้ สังคม เพราะบางบริษัทใหญ่ๆเห็นแต่กอบโกยผลประโยชน์กอบโกยกำไรไม่เห็นมีการตั้ง กิจการ แบบ กิจกรรมให้กับคืนสู่สังคมอันนี้ก็เรื่องของเขาครับเขามีบุญเก่าเยอะแต่พูดถึงเราต้องทำให้กับสังคมด้วยถึงจะทำให้เรา ให้คนรู้จักเราเห็นหน้าเราบ่อยๆ เราเป็นพ่อค้าตัวจริงเราไม่หลอกลวงนะครับเราต้องมีความกล้ารับผิดชอบกล้าได้ เมื่อได้เราก็ต้อง เมื่อถึงเวลาได้เราก็ได้ถึงเวลาที่ต้องรับผิดชอบเราก็ต้องรับผิดชอบนะครับถึงจะทำให้เราได้ ไว้วางใจได้คะแนนจาก ลูกค้านะครับ การค้าขายก็ต้องมีหลักใหญ่ๆอยู่5ข้อที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับก็หลักใหญ่ๆนี่ก็เป็นหัวใจของที่ผมได้ คำนวณแล้วก็ได้คิดว่ามันต้องใช้หลักนี้นะครับถ้าไม่มีบุญกุศลเราแนะนำให้คนขาย เขาทำเป็นหมดแต่ไม่มีบุญกุศลก็ขายไม่ได้นะครับก็ต้องมีหลักใหญ่ๆเนี่ยห้าข้อเมื่อกี้ที่ผมพูดไว้ก็ลองทบทวนดูนะครับก็ยังมีปีกย่อยอีกนะวันหน้าเราก็มาคุยกันว่าจะพัฒนา คุณภาพชีวิตพัฒนาช่องทาง ค้าขายของเราให้เจริญก้าวหน้าอย่างไรนะครับนี่ก็เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะครับ ในวันสงกรานต์นะครับก็สวัสดีครับ